สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Baitong Little Duck จะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่ต์ Bar b q plaza กันค่ะ และจะมาแนะนำวิธีการซื้อคูปองส่วนลด Bar b q plaza กันด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันว่ามีบุฟเฟ่ต์แบบไหนกันบ้างนะคะสำหรับชุดเริ่มต้นจะเน้นเมนูหมูราคา สามร้อยสามสิบสาม บาทต่อคน ต่อมาจะเป็นชุดอัปเกรด สี่ร้อยสอง บาทต่อคนค่ะสำหรับชุดเน้นเนื้อหรือเน้นทะเล สี่ร้อยสี่สิบสอง บาทต่อคนค่ะ และชุดใหญ่สุดทานได้ทุกเมนูราคา ห้าร้อยสิบเอ็ด บาทต่อคนค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของใบสั่งอาหารนะคะ และก่อนที่เราจะไปกินอาหารกันใบตองจะมาแนะนำวิธีการที่ทำให้เราสามารถประหยัดค่าอาหารไปได้อีกเยอะเลยค่ะ ใบตองซื้อ e-voucher จาก Lazada นะคะ โดย search ว่าก้อนแกง voucher ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นราคาโปรโมชั่นในช่วงที่ใบตองซื้อมานะคะ ได้ voucher มา หนึ่งพัน บาท แต่จ่ายแค่ แปดร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับวิธีการใช้งาน e-voucher ให้เข้าไปในแอป Lazada เราเลือกเมนูบัญชี จากนั้นกดเข้าไปใน Lazada Wallet แล้วเลือกเมนูดีลออนไลน์ของฉัน กดที่คำว่าดูคูปอง จากนั้นกดแสดงเป็น คิว อาร์ Code เพื่อสแกนจ่ายตอนชำระเงินได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้อาหารก็มาเสิร์ฟเต็มโต๊ะแล้วนะคะ ของใบตองบุฟเฟ่ชุดใหญ่สุดเลยค่ะ ห้าร้อยสิบเอ็ด บาทต่อคน จัดหนักจัดเต็มกันไปเลย อืม น่ากินมากเลย ไหนดูซิจะอร่อยไหมนะ อืม อร่อยมากเลยอะ อันนี้คือเนื้อสันคอชาบู ค่ะ อืม น่ากินมากเลย โอเค อืม ราดซอสนิดนึง อืม อร่อย เดี๋ยวเรามาลุยอาหารทะเลกันบ้างนะคะ ก็จะมีแซลมอน มีกุ้ง มีปลาหมึกค่ะ ใช่ไหม อืม อ่าแซลมอนค่ะ อืมหั่นครึ่งก่อน เดี๋ยวร้อน แป๊บนึง อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อืม กุ้งค่ะ กุ้งอร่อยมากเลย กุ้งชุ่มฉ่ำเด้งมาก ในตองชอบมากเลยฮะ เนื้อนุ่มมาก อร่อย ชุ่มฉ่ำ กินได้ยัง อืม ดูแซลมอนสิ น่ากินมาก ชุ่มชุ่ม หั่น อืม อร่อย อร่อยมากเลยเนื้อชุ่มมาก มีไอติมให้เลือกด้วยนะคะ จะมีรสช็อกโกแลตกับรสกะทิ ใบตองเลือกรสกะทิค่ะ อืม อร่อยมากเลย หวาน เมื่อกี้ใบตองชิมรสกะทิไปแล้วนะคะ เดี๋ยวใบตองจะมาลองชิมรสช็อกโกแลตบ้างนะคะ อืม ใบตองคิดว่ารสกะทิอร่อยกว่ารสช็อกโกแลตนะคะ อร่อย อันนี้ก็โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามดูจนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Baitong Little Duck ด้วยนะคะ บ๊ายบาย